คือภารกิจผมวันเนี้ยก็คือผมจะพาพี่ขึ้นแดงวันนี้
อยู่ไหนวะ
ตัวด้วยอะดูดิ
ยิงไม่เห็นเจอเลย ปัง ปัง หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามสี่ธนาคารของนะจ๊ะ อยากเจอคนอีกแล้วเว้ยอยากเจอคนอีกแล้วเว้ย
ฮัลโหลพี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นแดงยังอ่ะ
อืม
พี่อาร์ตขึ้นแดงยัง
ยังอีก
อ่าเดี๋ยวผมแบกพี่ขึ้นเอง
อีกกี่แต้ม
เดี๋ยวผมแบกพี่อาร์ตขึ้นแดงเองวันเนี้ยผมแบกพี่ขึ้นแดงเอง
อีก อีกแปดสิบแปดแต้ม
อีกแปดสิบแปดแต้มได้ไม่มีปัญหาไป พี่อาร์ต เอ็ม พี สุดอยู่ข้างหน้าพี่นะ
ไม่เอายิง
ฮะมียิงด้วย เอ็ม พี เจ้าเอ็ม พี ศูนย์ยิงด้วย
เออเฮ้ยบาเลตนี่บาเลต อืม อืม อืมอืมอืม แป๊บหนึ่งกายพี่เชื่อว่ากายทำได้พี่จะไม่ช่วยกายพี่กำลังช้อปปิ้งอยู่
โอ้ยเชื่อผมก็แย่แล้วพี่
แต่ไม่อยู่ไหนไกลอยู่ไหนไกล
อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยตกตัว
อุ้ยเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปอ้อมพี่พี่ใจเย็นนะพี่ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปอ้อมเดี๋ยวผมไปอ้อมหัวแตกแน่ยังไง
เออ
มันหัวแตกแน่นอน
ตัวตัวมีคนน่ารักส่งดาวให้ตัวด้วยอะดูดิ
อยู่ไหนวะ ยิงไม่เห็นเจอเลย
หมดพี่
หมดเลยไม่ต้องทำเลยกายเล่นสไนเหรอ
ใช่สไนกระบอกเดียวเนี่ยตอนเนี้ยมีอยู่กระบอกเดียว
จะบอกว่าพี่พี่เอ็มปืนอื่นให้
มามามาพี่มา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 
มามาที่บ้านนี่พี่จะเปลี่ยนซองควงกับ เอเค
โอเคพี่
เจอสกาบอกหน่อยไกล
ได้เลยพี่
รอใครสักคนมาเติม
นี่ไงพี่อาร์ตพี่พี่อาร์ตเนี่ยสกายเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่นี่
อ่า พี่ก็รอใครสักคนมาเติมเงินในบัญชีให้เหมือนกันนั่นจ้าศูนย์สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามสี่ธนาคารของนะจ๊ะ อยากเจอคนอีกแล้วเว้ยอยากเจอคนอีกแล้วเว้ย ผิดเปลี่ยนพื้นผิด
ตายหมดพี่ตายหมดตายหมดพี่ตายหมดพี่
เปลี่ยนพื้นผิด ได้หมดแล้ว อุ้ยสบายจังวะ
ตัวตัวมีคนน่ารักส่งดาวให้ตัวด้วย
โอ้โคตรสบาย
ไปพี่เราไม่เน้นเรา
มีคนเอาหักผมไปช่วยได้ไหม
เราเราเราไม่เน้นฟาร์มพี่เราฟาร์มจากศพอย่างเดียวเฮ้ยมีคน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 
ช่วยไม่ได้ เฮ้ยมีมีมีคนมีคน N E N E
มีคนแล้วก็แล้วก็ เดี๋ยวผมเคลียร์พี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เนี่ยสาวสาวไปหาสาวไปหา
มันตายแล้วพี่ตัวนี้ชะตามันขาดปึ๊บ ปึ๊บ
จริงเหรอ
ชะตาขาดแล้ว
ไม่นู้นเหรอตัวนู้นอยู่ไหนวะอ๋ออยู่บนเคนอยู่บนเคนอยู่บนเคนอู้กับตายเคนฟ้าไอ้เคนเหลืองฝั่งซ้าย
มันหนีผมไปอ่ะพี่อาร์ตตัวเนี้ย
ดาวเคนดาว
ดาป่ะ
นี่ฉลามนี่ไปฉลามกินไป เอานี่ไก่ดีกว่า ฉลามกินฉลามกินนี่ฉลามกิน
เฮ้ย กะว่าจะยิงหัวซะหน่อย
ไหน
พี่อาร์ตบอกว่าเอ่อสกาถ้าคนโชคดีหน่อยครับมันก็จะหมดประมาณไม่เกินพันเออถ้าคนดวงซวยหน่อยประมาณพันห้าร้อย
เติมจนจนเลย ครับ เอ้ย อุ้ย
ใช่ป่าวะ
อุ้ย
โอ้ยพี่
แป๊บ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 
ดาวน็อก มันห้าวกับผมไง
เออ
ภารกิจคือภารกิจผมวันเนี้ยก็คือผมจะพาพี่ขึ้นแดงวันนี้ผมได้ผมได้ภารกิจผมแล้ว
โอ้ยชิวชิวชิว เจอเจอที่ซ่อมเกาะบอกเลยดิเกาะจะแตก
ได้พี่ได้ได้ได้ พี่อาร์ตเขาบอกว่าเขาขอคำคมความรักจากจากพี่อ่ะเขาบอกว่าขอความรักคำคมจากเกมหน่อยครับ คำคมความรักอ่ะ
โอ้ย ไม่ออก
ขอคำคมจากพี่กายหน่อยมีดครับ
เออ
เฮ้ยพี่อาร์ตพี่คนข้างหน้า
ทุบก็มีใจทุบเดียว อู้
เฮ้ยโดนไปร้อยยี่สิบสามอ่ะไม่ดาว
อ้าวกายไม่สนใจข้างบนข้างล่าง
ข้างข้างข้างหน้าผมเนี่ยพี่ข้างหน้าผมข้างหน้าผมเนี่ยเนี่ยอยู่หลังบังเกอร์เนี่ย
อ๋อโอเค
ตายพี่
ตามทำไม เอ้า
มีบ้าน L อีกพี่บ้าน L บ้าน L
โอเค ฝั่งนี้ใช่ไหม
บ้าน L บ้าน L ฝั่งหน้าผมที่เรียก airdrop พี่เห็นปะ
ดาวเลยเหรอ
ล่วง
เฮ้ย ยอดไม่ทำไมวิ่งอย่างเดียววิ่งเก็บของ โอเค
ผมขึ้นแดงได้ห้านาทีตอนนี้เหลือได้สามแล้วท้อเลย
เฮ้ยฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นยิง
เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งโน้นพี่หน้าผมเนี่ยมันอยู่หน้าผมเลยเนี่ย น็อกหนึ่ง
พี่พี่โดนฝั่งนู้นด้วยนะ ทำไมพี่รู้สึกว่ามันมีฝั่งนู้นด้วย นี่ไงข้างล่างตาย
ตายพี่ ตายแล้ว บอกแล้วพี่ไม่ต้องทำอะไร
เออสบายจัง
เดินชิวๆเลย พี่กายแอบนินทาพี่อาร์ตได้ดูหน่อยโอ้โหไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหาดบิน
ปกติมันก็นินทาอยู่แล้วไม่ต้องแอบหรอก
<laughs> ใช่ใช่พี่ที่ที่มันมีที่ที่มันเป็นมังกรอ่ะ
เออ
อ๋อคือจุดประสงค์เราคือเราจะถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมเหรอ เอ เค เอ เค อี โว ถูกไหมหรือว่าไง
เออ ไอ้
มีอะไรแลไหมในเกมหรอในเกมถามว่ามีอะไรแลไหมมีครับผมสิทธิ์ขั้นสูง
มี
เอ่อชุดเล็กนรกเสื้อแรงซีซั่นก่อนๆที่ผ่านมาอันนี้คือมันไม่มีมันไม่มีโอกาสกลับมาขายอยู่แล้ว นะครับ
กี้มีตัวหนึ่งแถวนี้วะอยู่ไหนไม่รู้วะ
ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง ไอ ดี เกมนะครับหรือมีปัญหาเรื่องอะไรติดต่อไปได้ที่เพจ จี เอ็ม Art เลยครับ
ไม่ไม่ไม่ฝ่ายบริการลูกค้า แถวนี้มีตัวหนึ่งกาย
อุ้ย
ไม่อยู่ไหนไม่รู้นั่นไง นั่นไง นั่นไง จุบได้ไหมกาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอ้ยได้ได้อยู่มั้งพี่ ถ้าพี่วิ่งมาตอนเนี้ยนะถ้าพี่พี่วิ่งมาตอนเนี้ยได้ตั้งบังเกอร์ลูกหนึ่งได้เลย
อ่าเอาได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ชุบ
เอ้าพี่เนี่ยชุบได้เนี่ยผมคานเข้ารั้วเนี่ยพี่
เอาได้อะได้ก็ได้ได้ก็ได้ได้ก็ได้
มาดูพี่เออนั่นแหละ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 นั่นแหะ
เลย เพื่อกาย
มันมาหน้ารั้วมันมาหน้ารั้วระเบิดระเบิดมาพี่ระเบิดระเบิดระเบิด
มีโคโน่มีโคโน่มีโคโน่อย่ากลัวระเบิดแต่ตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว
<laughs>
โอ้ยมันมันตั้งท่ามันตั้งท่ามันระเบิดมาหมดไว้ยกายระเบิดหมด
พี่ พี่คอยดูระเบิดผมนะดูระเบิดผมนะ
แป๊บแป๊บ เออเราเรา
บึ้มโดน
นี่ระเบิดพี่พี่เอ๋
ตาย
โอ้โห
เกือบเกือบหมดแล้วถาม
ตาย
จี เอ็ม ปักธงอะไรไหมพี่อาร์ตทราบปักธงอะไรไหมพี่
ไม่แลแต่ว่าถ้าเกิดมันกลับมามันก็จะกลับมาคล้ายๆเดิมอะคือต้องแข่งกันเหมือนเดิม
เนี่ยมันก็ต้องแข่งกันเหมือนเดิมมันเป็นเอาง่ายๆว่ามันเป็นท่าเต้นที่เราต้องประมูลเพราะว่ามันไม่ได้ขายแบบว่าเกลื่อนกลาดอะเข้าใจว่าคอนโดมันมาขายแบบชุดเอ่อชุดละแบบรอบละห้าสิบคนหรือยี่สิบคนอะไรประมาณนี้นะครับ
เออ อืม
ก็คือแบบถ้ามารอบนึงก็แบบได้ได้ท่านั้นไปประมาณสักเอ่อไม่เกินร้อยคนหรือไม่เกินร้อยห้าสิบคนสองร้อยคนอะไรประมาณนั้น
เออ รู้ดีขนาดนี้เป็น จี เอ็ม เลยไหมไปสมัครสมัครกัน
เฮ้ยพี่พี่พี่คนหน้าผม
นี่
อยากได้ท่าบูย่าเราก็ต้องเต้นดิเราต้องไปเต้นที่สยามอ่ะ หยอกหยอกไม่นะอย่านะไม่ได้นะ
ถ้าบูย่ามามาแล้วไงมาแล้วไง
เอ้านี่ไงขึ้นแดงกันนี่เฮ้ยเกม
เออตาเดียวขึ้นอ่ะ
ทำไมตาเดียวขึ้นเลยอ่ะ
ก็มันมีไอ้ตาแรกของวันด้วยไง
อ๋อตาแรกของวันแล้วก็คูณสองอะนะ
ใช่ใช่